สวัสดีครับนักศึกษาชั้นปวส 1 แผนกไฟฟ้าทุกกลุ่มนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับที่เราจะได้เรียนรู้เนื้อหานะครับครูบอกแล้วว่า4สัปดาห์ที่เราเรียนออนไลน์นะครับครูจะปรับพื้นอย่างเดียว นะครับเอาไว้หนักๆค่อยมาเจอกันนะมันจะได้เรียนรู้กันอย่างเข้าใจนะครับ คราวที่แล้วเราเรียนกันเรื่องของกฎของโอห์มนะครับจะเห็นว่าแบบฝึกหัดง่ายมากนะครับก็บอกแล้วไงว่าปรับพื้นนะครับสำหรับวันนี้จะเป็น กฎของเคอร์ชอฟ นะครับเราก็ทราบกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วว่า กฎของเคอร์ชอฟเนี่ยนะครับจะนิยมใช้ในกรณี วิเคราะห์วงจรไฟฟ้าที่มี แหล่งจ่ายไฟฟ้ามากกว่า2แหล่งจ่ายขึ้นไปนะครับซึ่งกฎของโอห์มเนี่ยบางครั้งหาไม่ได้แล้ว นะครับแต่ยังไงก็ต้อง ยังใช้อยู่นะครับกฎของโอห์ม นะครับเรามาดูซิว่าไอ้กฎของเคอร์ชอฟมันเป็นยังไง นะครับกฎของเคอร์ชอฟเนี่ย ก็จะใช้ในวงจรไฟฟ้าที่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับมีแหล่งจ่ายตั้งแต่2แหล่งจ่ายขึ้นไปนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ กฎของเคอร์ชอฟเนี่ยก็จะมีอยู่2ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกเขาเรียกว่าเป็นกฎแรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟ นะครับกฎแรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟครูจะเรียกสั้นๆนะครับ ครูจะเรียกสั้นๆว่า KVL นะครับ KVL Kirchhoff Voltage Law นะครับหรือกฎแรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะครับมันเป็นยังไงกฎแรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟเรามาดูวงจรนี้นะครับนี่คือวงจรไฟฟ้า นะครับวงจรไฟฟ้าที่มีแหล่งจ่ายไฟฟ้ามากกว่า2แหล่งจ่ายขึ้นไปอันนี้มันจะเริ่มซับซ้อนแล้วนะครับจากวงจรเนี่ยถ้าเรามองดูนะครับเราจะเห็นว่ามีแหล่งจ่าย E1 นะครับมีแหล่งจ่าย E2 นะครับแล้วก็ต่อมี element มีตัวต่างๆต่ออยู่ในวงจร ถ้าเราพิจารณา นะครับถ้าเราพิจารณาในวงจรเนี้ยนะครับเราจะพบว่า กระแสไฟฟ้าในโดยปกติแล้วจะไหลออกจากขั้วบวกใช่ไหมครับไหลไปแล้วก็ผ่าน element กลับเข้ามาครบวงจรเป็นวงจรปิดนะครับยกตัวอย่างนะครับ อะไรนะกระแสไฟฟ้าไหลผ่านออกจาก E1 นะครับไหลผ่าน V1 นะครับไหลผ่าน R3 ไหลผ่าน R4 แล้วกลับมาครบวงจรนะครับครูให้ตรงนี้เป็น I1 นะครับ I1 ไหลผ่าน นะครับกลับมาครบวงจรที่แหล่งจ่ายอย่างนี้เขาเรียกว่าวงจรปิด นะครับวงจรปิดเคอร์ชอฟบอกไว้ว่าในวงจรปิดอย่างที่ตัวอย่างที่ครูเขียนไว้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าแรงผลรวมของแรงดันไฟฟ้าในวงจรปิดตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ0ครับ ผลรวม ของ แรงดันไฟฟ้า ในวงจรปิด ทางพีชคณิต นะครับมีค่าเท่ากับ0ครับนี่คือกฎของเคอร์ชอฟหรือเขียนเป็นภาษาสมการทางคณิตศาสตร์ว่าซิกมา v มีค่าเท่ากับ0มันเป็นยังไงซิกมา v มีค่าเท่ากับ0แล้วไอ้ทางพีชคณิตมันเป็นยังไง ทางพีชคณิตเนี่ยความหมายมันก็คือเราจะต้องคิด ขั้วของแหล่งจ่ายไฟฟ้าในวงจรปิดด้วยแล้วขั้วมันเป็นยังไงมาดูกันนะครับ กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลออกจากแหล่งจ่ายไฟฟ้านะครับ ครูยกตัวอย่างที่ I1 เนี่ยนะครับวงจรปิด I1 เนี่ย กระแสไฟฟ้าไหลออกจากขั้วบวกของ E1 ไหลผ่านไหลพอไหลกระแสไฟฟ้าไหลเข้าตัวต้านทานเนี่ยมันจะทำให้เกิดขั้วบวกใช่ไหมครับเพราะนั้นก็จะทำให้เกิดขั้วบวก V1 นะครับไหลมาลงมานะครับพอไหลผ่าน R3 ก็ทำให้เกิดขั้วบวกที่ V3 เห็นไหมครับแล้วก็กระแสไฟฟ้าไหลมานะครับมาผ่าน R4 ทำให้เกิด V4 นะครับก็จะทำให้เกิดขั้วบวกที่ V4 ตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็ไหลกับมาครบวงจรที่แหล่งจ่าย E1 ครบวงจรแล้วครบนี่เป็นวงจรปิดแล้วเคอร์ชอฟบอกไว้ว่าเนี่ยครับแรงไฟฟ้าในวงจรปิดตัวนี้มีค่าเท่ากับ0ดังนั้นถ้าครูเอากระแสไฟฟ้าในวงจรปิด I1 เนี่ยครับมาเขียนเป็นสมการ ของเคอร์ชอฟนะครับก็จะเขียนได้ว่าอย่างนี้ครับ กูเริ่มจากตำแหน่งนี้นะครับกูเริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้ไล่มาปั๊บจะมาเจอบวก V1 เห็นไหมครับบวก V1 นะครับมาปื๊ดไหลตามกระแสมานะครับมาเจอบวก V3 เห็นไหมครับบวก V3 นะครับไหลมาจับมาเจอบวก V4 เห็นไหมครับบวก V4 ไหลมามาเจอขั้วลบ E1 เห็นไหมครับลบ E1 มีค่าเท่ากับ0ครับนี่คือสมการ KVL นะครับหรือแรงดันไฟฟ้าตามกฎของเคอร์ชอฟ นะครับนี่เขียนสมการแรงไฟฟ้าออกมาได้แล้ว ทีนี้เรามาดูถ้ากรณีที่เป็น E2 บ้างE2 กระแสไฟฟ้าก็จะไหลนะครับ ไหลออกจากขั้วบวกนะครับผ่าน R2 ไปไหลผ่านลงมานะครับกลับเข้ามาแล้วก็กลับเข้ามากบแหล่งจ่าย ถ้าครูสมมตินี้เป็น I2 นะครับใน วงจรปิด I2 เนี่ยครูไล่มาเลยนะครับครูจะเริ่มเขียนสมการครูเริ่มจากตรงนี้นะครับกระแสไหลมาก็กระแสไหลเข้า R2 ก็ทำให้เกิดขั้วบวกทางด้านนี้ถูกไหมครับไหลเข้ามาตรงนี้ก็ทำให้เกิดขั้วบวกนะครับบวก R3 นี่บวก V3 ไหลมาตรงนี้ก็ทำให้เกิดขั้วบวกทางซีกนี้เห็นไหมครับเพราะนั้น ที่ I2 ครับ ครูเขียนสมการก็จะกลายเป็นบวก V2 เห็นไหมครับบวก V2 ครับมาเจอบวก V3 ครับบวก V3 ปื๊ดมาทางนี้มาเจอบวก V5 นะครับไหลเข้ามาก็มาเจอขั้วลบอีกแล้วเห็นไหมครับลบ E2 มีค่าเท่ากับ0ครับเคอร์ชอฟบอกไว้ว่า นี่คือกฎของความจริงครับ นะครับวงจรไฟฟ้าปิด2ตัวเนี่ยนะครับ ถ้าเอามารวมกันแล้วจะต้องมีค่าเป็น0ครับ โอเคนะครับนี่คือกฎของเคอร์ชอฟครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่างที่1นะครับตัวอย่างนี้ ในวงจรนะครับจะมี E1 5 โวลต์นะครับจะมี R1 R2 R3 R4 R5 นะครับจะมีแรงไฟฟ้าตกคร่อม R1 หรือ V1 เนี่ยตรงนี้2โวลต์นะครับ มี V5 ตรงนี้ 1 โวลต์ มี V3 มี V4 เท่ากับ 4 โวลต์ มี V2 ไม่รู้ค่าเท่าไหร่ นะครับ จากวงจรเนี่ยนะครับ ให้เราใช้กฎแรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟ นะครับ มาวิเคราะห์หาสมการ มาหาค่าแรงดันไฟฟ้าในวงจรปิดที่เราไม่ทราบค่ากัน นะครับ จากรูปจงเขียนสมการเคอร์ชอฟที่วงจรปิด ABDA ก็คือที่ I1 เนี่ยนะครับ และ CBDC ก็คือที่ I2 รวมทั้งหาค่าของ V3 และ V2 V3 มีค่าเท่าไหร่ และ V2 มีค่าเท่าไหร่ เอาให้หาค่ามันนะครับครูก็จะเขียนสมการก่อน สมการที่ I1 นะครับ I1 ครูเขียนสมการที่ก็คือที่ ABDA เนี่ยครับ A B D A นะครับครูก็จะมาตั้งสมการ ครูก็จะเขียนตามทิศทางการไหลของกระแส กระแสไฟฟ้ามันไหลออกจาก E1 เห็นไหมครับ ไหลเข้ามาปั๊บครูให้ตรงนี้เป็นครูเริ่มจากจุด A นะครับ ไหลเข้ามาก็ทำตรงนี้ให้ทำให้เกิดขั้วบวก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เกิดขั้วบวกนะครับ ไหลมาตรงนี้ กระแสไหลมาตรงนี้ก็ทำให้เกิดขั้วบวก เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ทำให้เกิดขั้วบวก เพราะฉะนั้นตามทิศทางการไหลของกระแส I1 ครูก็ตั้งสมการได้เป็นบวก V1 เห็นไหมครับ บวก V1 ลงมาเจอบวก V5 นะครับ บวก V5 ลงมาเจอบวก V3 เห็นไหมครับ บวก V3 อูเข้ามาเจอขั้วลบของ E1 เห็นไหมครับ ลบ E1 มีค่าเท่ากับ 0 ครับ เห็นไหมครับ นี่คือวงจรปิด I1 เห็นไหมครับ หรือ ABDA นะครับทีนี้ในวงจรปิด I1 เนี่ยเขาให้หา V3 V3 มีค่าเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ส่วนอื่นเรารู้ เราก็แทนค่าลงไปครับ ดูนะครับ V1 มีค่าเท่าไหร่ V1 มีค่าโจทย์มีให้มานะครับ 2 โวลต์ มาเจอ V5 นะครับ บวกกับ V5 คือ 1 โวลต์ บวก V3 V3 เราไม่ทราบค่านะครับ ก็ติดไว้นะครับ กลับเข้ามาปุ๊บ ก็มาเจอลบ นะครับ ลบ E1 คือลบ 5 มีค่าเท่ากับ 0 เพราะนั้นจะเห็นว่าตัวแปรเหลือ V3 ตัวเดียวนะครับ เราจะดูเราก็เห็นว่า2บวก1ก็เป็น 3 3ลบ5ก็เหลือ3ลบ5เหลือ2ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น V3 คือมีค่าเท่ากับ2โวลต์ครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ เราสามารถใช้กฎของเคอร์ชอฟหาค่าได้ ทีนี้มาดู ยังไม่จบนะครับ โจทย์ให้หา2ตัว เรามาดูที่ I2 บ้างที่ CBDC ครับ CBDC มาดูซิที่ I2 เนี่ยนะครับ วงจรปิด I2 วงจรปิด I2 เนี่ยกระแสไฟไหลลงมาทางนี้เห็นไหมครับ ไหลลงมาทางนี้แล้วก็ย้อนขึ้นมาทางนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อกระแสไหลลงมาตรงนี้ก็ทำให้เกิดขั้วบวกตรงนี้นะครับ ไหลเข้ามาตรงนี้ปุ๊บก็ทำให้เกิดขั้วบวกด้านล่างนี่เห็นไหมครับทำให้เกิดขั้วบวกด้านล่าง บวก V5 เห็นไหมครับ ไหลขึ้นมาปุ๊บก็มาเจอขั้วบวก V2 ตรงนี้เห็นไหมครับ บวก V2 แล้วก็ไหลเข้ามาครบวงจร มาตรงนี้ก็มาเจอขั้วลบของ E2 ครับครูจะไล่ตามครูไล่ย้อนมาทางนี้นะครับไล่ย้อนมามาปุ๊บมาเจอบวก V4 เห็นไหมครับบวก V4 เห็นไหมครับนี่บวก V4 ปุ๊บมาเจอบวก V5 เห็นไหมครับบวก V5 บวก V5 ปุ๊บมาเจอบวก V2 เห็นไหมครับบวก V2 วืดมาเจอลบ E2 นะลบ E2 มีค่าเท่ากับ0ครูก็แทนค่าลงไปครับตรงนี้ V4 มีค่าเท่ากับ4โวลต์ บวก V5 V5 มีค่าเท่ากับ1โวลต์เห็นไหมครับ1โวลต์บวก V2 V2 ไม่ทราบค่า ลบ E2 E2 มีค่าเท่ากับ 10 นะครับเท่ากับ0 4บวก1เป็น5นะครับ5ลบ10เหลือ5ลบ10เหลือ5เพราะนั้น V2 ก็มีค่าเท่ากับ5โวลต์ครับโอเคไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้กฎของเคอร์ชอฟนะครับในการเคลียร์สมการ นะครับหวังว่าพวกเราคงจะทำได้นะครับทีนี้มาดูกฎข้อที่2ครับ มาดูกฎข้อที่2ของเคอร์ชอฟนะครับเมื่อกี้นี้เป็น KVL เป็นกฎแรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะครับคราวนี้เรามาดูกฎกระแสของเคอร์ชอฟบ้างเคอร์ชอฟบอกไว้สั้นๆง่ายๆว่าในจุดต่อใดๆของวงจรไฟฟ้านะครับผลรวมทางพีชคณิตของกระแสไฟฟ้าณจุดนั้นมีค่าเป็น0ครับเหมือนเดิมเลยก็คือ ผลรวม ของ กระแส ไฟฟ้านะครับณ จุดต่อ ใดๆมีค่าเท่ากับ0ครับ อันนี้ทางพีชคณิตเหมือนกันนะครับทางพีชคณิตเหมือนกันถ้าสมมุติว่า จากในวงจรตัวอย่างดูตัวอย่างครูนะ ในวงจรเนี้ยครูจะมีจุดต่อที่พิจารณาได้อยู่2จุดใหญ่ๆด้วยกันคือจุดต่อ A เห็นไหมครับแล้วก็จุดต่อ B นะครับเราจะมาเขียนสมการตามกฎของเคอร์ชอฟ กฎกระแสนะครับเรามาดูที่จุดต่อ A ที่จุดต่อ A เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าครูให้ปกติแล้วนะครับเขาจะให้ กระแส ไหลเข้านะครับจะมีค่าเป็นบวกนะครับและกระแสไหลออกนะครับจะมีค่าเป็นลบ ไหลเข้านี่เป็นบวกนะครับไหลออกเป็นลบเพราะฉะนั้น หน้าจุด A จุดต่อ A นะครับครูเขียนสมการตามกฎของเคอร์ชอฟคือกระแสไหลเข้ามีอะไรไหลเข้าบ้างมี I1 ไหลเข้าเห็นไหมครับ บวก I1 ไหลเข้า I2 ไหลเข้าก็เป็นบวก I2 ไหลเข้ามี I3 ไหลออก I ไหลออกเป็นลบก็เป็นลบ I3 มีค่าเท่ากับ0ครับมีค่าเท่ากับ0ครับ นี่คือสมการตามกระแสตามกฎของเคอร์ชอฟนะครับทีนี้มาดูที่จุด B มา ที่จุด B นะครับมีกระแสไหลเข้าว่ามี I3 ไหลเข้าเห็นไหมครับก็เป็นบวก I3 I4 I5 ไหลออกก็เป็นลบ I4 ลบ I5 มีค่าเท่ากับ0ครับเห็นไหมครับนี่คือสมการตามกฎกระแสของเคอร์ชอฟ โอเคไหมครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน จากตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นจุดต่อ ครับในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับไฟฟ้ากระแสตรงจุดต่อ1จุดคือจุด A คุณตั้งชื่อว่าจุด A นะครับมีกระแสไหลเข้าไหลออกอยู่ทั้งหมด5สาขาด้วยกันนะครับเราก็เขียนสมการจากรูปจงเขียนสมการ KCL เห็นไหมครับ Kirchhoff Current Law นะครับณจุดต่อ A และหาค่า IC ครับ IC เราไม่รู้มันมีค่าเท่าไหร่เห็นไหมครับเขียนสมการตามกฎกระแสของ Kirchhoff ก่อนกระแสไหลเข้าเราบอกแล้วกระแสไหลเข้าเป็นบวกเพราะนั้นตัวไหนที่เป็นไหลเข้าครับเราเขียนบวกนำหน้าหมดนะครับเอามาดู I1 ไหลเข้าเห็นไหมครับก็เป็นบวก I1 นะครับ มี I ไหลเข้า I2 ก็ไหลเข้าเห็นไหมครับก็เป็นบวก I2 มีอะไรไหลเข้าอีก นะครับ I2 มีไหลเข้า2ตัวเห็นไหมครับไหลเข้า2ตัว มี I1 I2 ไหลเข้านอกนั้นไหลออกหมดเลยเห็นไหมครับก็ไหลออกก็เป็นลบ I3 ลบ I4 ลบ I5 นะครับ I5 มีค่าเท่ากับ0ครับนี่คือสมการตามกฎกระแสของเคอร์ชอฟ เห็นไหมครับตามกฎกระแสของเคอร์ชอฟ ต่อไป ให้หาค่า I4 เรารู้กระแส I แต่ละตัวมีค่าเท่าไหร่เราก็มาแทนค่าแล้วก็ย้ายข้างสมการหาเท่านั้นเอง I1 มีค่า2แอมป์เห็นไหมครับ2แอมป์บวกกับ I2 I2 2แอมป์2แอมป์ลบ I3 I3 เท่าไหร่ I3 1แอมป์ ลบ I4 I4 ไม่รู้ลบ I4 ลบด้วย I5 I5 คือ1แอมป์มีค่าเท่ากับ0เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็มาเขียนสมการเราเห็นว่าสมการนี้ติดตัวแปรตัวเดียวและติด I4 นะครับมาดู2บวก2เป็น4ลบ1เหลือ3ลบ1เหลือ2เพราะฉะนั้น I4 นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ2แอมป์ครับ โอเคนะครับมีแบบฝึกหัด อยู่ท้ายเล่ม ทั้งหมด4ข้อ นะครับทำให้ครบถ้วนนะครับทำต่อจากบทที่1นะครับหวังว่าพวกเราคงจะทำกันได้แล้ว อย่าสะสมงานไว้นะครับ มันจะพอกเป็นดินพอกหางหมูไปแล้วเราจะลำบากนะครับเราเจอกันใน สัปดาห์หน้าครับคลิปต่อไปครับ